สวัสดีค่ะ พบกับรายการควิซ5ข้อ ประชาน่ารู้ โดยญาดาค่ะ รายการนี้ญาดาจะนำความรู้ทางการแพทย์ที่น่าสนใจสำหรับประชาชน มาทำเป็นควิซให้คุณผู้ชมลองทดสอบความรู้ตนเองค่ะ ในหนึ่งคลิปมีเพียง 5 ข้อเท่านั้น และมีเฉลยเมื่อผ่านไปในแต่ละข้อ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากควิซของญาดาค่ะสำหรับคลิปนี้มาในหัวข้อเรื่อง โรคเบาหวาน คุณผู้ชมมาลองทดสอบกันดูนะคะว่า 5 ข้อนี้ คุณผู้ชมตอบได้กี่ข้อคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 โรคเบาหวานชนิดใดที่พบในคนไทยมากที่สุด ข้อกโรคเบาหวานชนิดที่ 1 ข้อขโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ข้อคโรคเบาหวานชนิดผสมระหว่างชนิดที่ 1 และ 2 คำตอบคือข้อขอชนิดที่ 2 ค่ะ โดยพบประมาณ95%ของผู้ป่วยเบาหวานไทยทั้งหมด เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินรวมกับการบกพร่องในการผลิตอินซูลินที่เหมาะสมค่ะ คำถามข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ข้อกมีอายุ 35 ปีขึ้นไป ข้อขเป็นโรคความดันโลหิตสูง ข้อคมีระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คำตอบคือข้อคอค่ะ ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่เป็นปัจจัยเสี่ยงคือ มากกว่าเท่ากับ 250 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คำถามข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่อาการของโรคเบาหวาน ข้อกกระหายน้ำบ่อย ข้อขอปัสสาวะบ่อย ข้อคอน้ำหนักเพิ่มโดยไม่มีสาเหตุ คำตอบคือข้อคอค่ะ อาการของโรคเบาหวานคือน้ำหนักลดไม่ใช่เพิ่ม อย่างไรก็ตาม ภาวะอ้วนและมีพ่อ แม่ พี่หรือน้อง เป็นโรคเบาหวาน เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งต่อการเกิดโรคเบาหวานค่ะ คำถามข้อที่ 4 ข้อใดไม่ใช่เกณฑ์การวินิจฉัยโรคเบาหวาน ข้อกค่าพลาสมากลูโคสหลังอดอาหารมากกว่า 8 ชั่วโมง 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป ข้อขอค่าพลาสมากลูโคสณเวลาใดๆ 300 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป ข้อคอค่าฮีโมโกลบิน A1C 5.7% ขึ้นไป คำตอบคือข้อคอค่ะ เกณฑ์ค่าฮีโมโกลบิน A1C ที่ใช้วินิจฉัยโรคเบาหวานคือ 6.5% ขึ้นไป คำถามข้อสุดท้าย ผู้ป่วยเบาหวานควรคุมน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารให้น้อยกว่าเท่าใดก่อนทำฟัน ยกเว้นฉุกเฉิน ข้อก180 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ข้อข190 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ข้อค200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คำตอบคือข้อกอให้น้อยกว่า 180 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ ยกเว้นในกรณีฉุกเฉิน คำถามเสร็จสิ้นไปทั้ง 5 ข้อแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ชมตอบได้ทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ครบทุกข้อ ญาดาขอชื่นชมค่ะ ว่าสุดยอดมากเลย แต่ถ้ามีพลาดตอบผิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถึงแม้ตอบผิด แต่คุณผู้ชมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สุดท้ายนี้ ญาดาขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ